สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ช่างตู่พามาดูโครงการ ก่อสร้างที่จังหวัดระยองนะครับ จากที่เห็นหลายๆคลิปแล้วนะครับ ก็จะเห็นในส่วนของงานกำแพงกันดินนะครับ งานเสาตอม่อนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นก็ในส่วนที่งานเทกำแพงเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นอยู่สองแนวนะครับ แนวด้านหน้าของผมกับแนวด้านข้างที่กำลัง เอ่ออยู่ ขนานกับตัวอาคาร กับตัวรั้วเก่านะครับ ของอาคารแห่งนี้นะครับ ก็จะมีงานเหล็กนะครับ งานคานเหล็ก งานคานชั้นแรกนะครับ บนคานชั้นนี้ก็จะเป็นคาน เหล็ก ไอบีมนะครับ สองร้อยคูณสี่ร้อย เสร็จจากนี้ก็จะมีงานในส่วนของงาน วางแผ่นพื้นนะครับ แผ่นแผ่นฮอลล็อกคอนะครับ ขนาด ยี่สิบ เซนนะครับ งานก็เดินมาประมาณเดือนที่สี่นะครับ ก็ฝั่งนี้ก็เป็นส่วนของสำนักงานขายนะครับ ขนาดตัวอาคารก็ สิบแปดคูณยี่สิบห้า นะครับ สิบแปดคูณยี่สิบห้า ลักษณะก็คล้ายกันนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวอาคาร คลังสินค้าก็จะอยู่ลึกกว่านะครับ ระดับจากพื้นก็ สี่เมตรเจ็ดสิบ นะครับ ถ้าระดับเทียบกับถนนบางนาตราดนะครับ ก็อยู่ประมาณ ของ พื้นฝั่งด้านหน้าสูงกว่าการบางนาตราดประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ ก็จะมีลักษณะการ วางเหล็กก็อย่างที่เพื่อนๆเคยเห็นมาแล้วนะครับ ในงานติดตั้งของตัว คานนะครับ ส่วนฝั่งสำนักงานขายก็ เริ่มวาง งานเหล็กเสาเหล็กผนังนะครับ ตำแหน่งที่ยังไม่ได้ขึ้นฐานรากนะครับ อยู่สองจุดก็คือเป็นตำแหน่งเสาเอกเสาโทนะครับ ที่จะมีการ ทำพิธีในวันที่ สิบ มีนานี้ที่จะถึงนี้นะครับ ในส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาจาก ที่ทำไปแล้วนะครับ ก็จะมีงานในส่วนของงาน รั้วกำแพงกันดินนะครับ retaining wall ตัว แนวลำรางนะครับ ก็ตอนนี้กำลัง ตัดหัวเข็มนะครับ ตัดหัวเข็ม ด้านนี้ก็จะเป็นงานกำแพงกันดินนะครับ ก็สูงประมาณ สองเมตรสี่สิบ อยู่ข้างหน้าที่เพื่อนๆเห็นก็จะเป็นงานในส่วนของเสา ของพื้นฮอลคอรอบตัวอาคารนะครับ ชั้นล่างนี่เป็นชั้นใต้ดินนะครับ ก็กำลังวางคานแนว แอล อาร์ หนึ่ง ขนาดคาน ห้าสิบ แปดสิบ เซนนะครับ ไปตามแนวของตัว รั้วนะครับ แต่เพจเป็นเสานี่ก็เป็นส่วนของงาน ที่เป็นสะพานรอบตัวอาคารนะครับ ในส่วนที่กำลังเห็นนี่ก็เป็นส่วนของแนว รั้วริมนะครับ เป็นรั้วคันดินนะครับ ก็มีทั้งงานเข้าแบบ ทำฐานรากแล้วก็ในส่วนของงาน ตัดหัวเข็มนะครับ ก็เสร็จจากนี้ก็มีการทำคงมีการทำตัวเข้าแบบเสานะครับ เสา ซี สองนะครับของตัวอาคาร ที่รับ น้ำหนักพื้นด้านนอกนะครับ รถสามารถเข้าจอดได้นะครับ ในบริเวณด้านล่างนี้นะครับ ด้านหลัง ด้านล่างนะครับ ก็จะมีทำแคมป์พักคนงานนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ก็เป็นความคืบหน้าของการทำงาน ของทีมงานช่างตู่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแนวอีกแนวนึงนะครับ แนว ที่กำลังเปิดงานตัวนี้นะครับ ความสูงของเสา ของสำนักงานขายอยู่ที่สามเมตรสามสิบนะครับ อย่างที่เราเดินอยู่ ดี บี ยี่สิบห้า นะครับ สิบสองเส้นนะครับ อ่าฝั่งอีกด้านหนึ่งจะลึกมากครับฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ฝั่งลำลานะครับ ประมาณเจ็ดเมตรนะครับ จากที่ผมยืนอยู่นะครับ เอาแมคโครมาเปิดงานเข็มนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับผลงานช่างตู่นะครับคลิปนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ